สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ วันนี้จะพามาชม ห้าศูนย์สี่ห้า ดี ครับ ขนาด สี่สิบห้า แรงม้าครับ ก็น้องชายครับมาไถให้ดูครับเสียบิ๊กครับ ฝุ่นกระจายเลยครับ สุดจับไหมครับสุดจัดไหม นี่แหละครับหางสามครับ หางสามของไทยแห้งลีนะครับ นี่แหละครับ คือผ่านสามครับ ดูเลยครับ ผ่านสามของ ไทยแห้งหลีก็น่าเล่นนะครับผ่านสามไปยี่สิบสี่ครับ สุดจัดเลย นานๆทีได้จัดรถขนาดสี่สิบห้าแรงให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ วันนี้ก็น้องชายก็เรียกมาถ่ายครับ เลยมาจัดให้ดูเลยครับ ดูดิครับก็ถือว่าเข้าลึกดีนะครับ ดินบ้านผมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ แข็งสุดๆครับเพราะว่าฝนไม่ตกมาหลายเดือนแล้วครับ นี่แหละครับ ก็มี เอฟ ซี ทุกท่านถามเข้ามาหลายท่านอยู่ครับบอกว่า ให้เปรียบเทียบให้ดูนิดหน่อยครับ สำหรับค่ายจอห์นเดียร์และค่ายอื่นๆครับ ก็บอกได้เลยครับ ว่าจอห์นเดียร์ก็เป็นรถไถอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่น่าเล่นครับ เพราะว่าเป็นเครื่องสามสูบนะครับ ประหยัดน้ำมันดีครับ รถขนาดเครื่องสามสูบครับ ส่วนใหญ่นี่รถยี่ห้อเดียวกันนี่จะเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ และโครงสร้างเขาก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดินแถวนี้ก็จะแห้งมากนะครับ แข็งครับ ก็หางสามก็ถือว่าไถได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหางเกียรนี่ ผมบอกได้คำเดียวเลยครับ ไถไม่เข้าครับถ้าเป็นหางเกียรครับ แต่ว่าถ้าเป็นหางสามแบบนี้ก็ไถเข้าอยู่นะครับ ถ้าเป็นหางเกียรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับดูดิครับฝุ่นกระจายครับ นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าจอห์นเดียร์ประหยัดน้ำมันก็เป็นเครื่องสามสูบแบบนี้ครับถึงประหยัดน้ำมันดีครับ นี่นะครับ ใช้รอบเครื่องต่ำนะครับจอห์นเดียร์ครับ ใช้แรงบิดทำงานครับ ใช้รอบเครื่องที่ต่ำครับ ดูดิครับ ขนาดดินยังแข็งนะครับยังไถเข้าเลยครับ ดูดิครับ ดินนี่ถือว่าไถ ถ้าเปรียบเทียบใส่รถรุ่นอื่นขนาดสี่สิบห้าแรงเหมือนกันน่าจะไถไม่เข้านะครับ เพราะว่าสี่สิบห้าแรงของไอ้จอห์นเดียร์นี่จะใหญ่กว่าเพื่อนครับ ยังไถเข้ายากเลยครับดูดิครับ ก็ทำงานประมาณตอนเที่ยงครับวันนี้ มาเก็บภาพบรรยากาศให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูครับ น่าเล่นนะครับสำหรับจอห์นเดียร์นะครับประหยัดน้ำมันดีครับ น้ำมันมันละห้าร้อยนี่ไถได้ทั้งวันนะครับ น้องชายบอกว่าอย่างนั้นครับ งวดก็ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ ปีละแสนสองนะนุ่นแหละครับ ถ้าไม่กิ่งไม่รอดนะครับงวดปีละแสนสองครับ แต่คันนี้หมดงวดแล้วครับ ก็รถก็อยู่ที่ประมาณห้าหกพันชั่วโมงนี่แหละครับ รถประมาณหกเจ็ดปีนี่แหละครับ ก็ยังถือว่าเครื่องยังแน่นดีอยู่นะครับเสียงเครื่อง ยังแน่นยังใช้ได้เลยครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิป งานไถมาหลายวันแล้วครับ ก็วันนี้ก็มาจัดให้ดูเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่หน้านี้ก็จะไม่มีงานไถนะครับ แถวบ้านผมจะเป็นดินที่แข็งมากๆครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ไถกันนะครับ แต่คันนี้ทำงานตัวเองครับเลยไถครับ ก็พอดีน้องชายก็กลับมาจากต่างจังหวัดครับเลยมาจัดให้ดูเลยครับ เพราะว่าผมก็อยากดูเหมือนกันครับ ว่ารถขนาดสี่สิบห้าแรงกับ เปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นก็จะแตกต่างกันแค่ไหนครับ ก็ถือว่าใหญ่กว่า ค่ายอื่นนะครับสำหรับสี่สิบห้าแรงคันนี้ครับ รถหลายปีแล้วเสียงเครื่องยังแน่นดีอยู่นะครับ ดูดีครับ แรงดีใช้ได้เลยครับ จอห์นเดียร์นี่ผมดูด้านท้ายแล้วครับกระบอกช่วยยกก็ใหญ่ดีครับ ถ้าเปรียบเทียบใส่รถ ค่ายคูโบต้าก็เป็นขนาดสี่สิบเก้าแรงม้านู่นแหละครับ เป็นรุ่น เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นู่นแหละครับความใหญ่ครับสูสีกันครับ กับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ครับ สูสีกันเลยนะครับ ความใหญ่ของเขาครับ ก็จะถ่ายไกลนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากัน จอห์นเดียร์นี่ผมถามแล้วครับ กับผู้ใช้งานจริงครับ ส่วนใหญ่นี่จะบอกว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าประหยัดน้ำมันครับ เพราะว่าเสียงเครื่องนี่จะใช้รอบเครื่องต่ำครับ จะใช้แรงบิดทำงานครับ จะแตกต่างกับรถยี่ห้ออื่นครับ ผมก็ไม่ได้โฆษณาให้เป็นค่ายไหนเป็นการส่วนตัวนะครับ แต่ถามจากผู้ใช้จริงครับ ก็ มีอะไรผมก็พูดให้ฟังหมดแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่จะตัดสินใจซื้อครับ ที่จะตัดสินใจซื้อรถไถ สักคันครับมาไว้ใช้งานครับก็เปรียบเทียบให้ดูครับ ค่ายนี้ก็น่าเล่นอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ดูดิครับ แรงดีใช้ได้นะครับ ฝุ่นกระจายครับ ดูดิครับ ดินยังแข็งยังไถเข้าแบบสบายๆเลยครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ